จังหวัดเชียงใหม่เองค่ะก็มีการตรวจค้นร้านค้าและทดสอบมาตรฐานของเรื่องปืนฉีดน้ำเพื่อเน้นย้ำให้นักท่องเที่ยวที่มาเล่นน้ำสงกรานต์นั้นเล่นน้ำอย่างปลอดภัยค่ะ นายชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่พาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่และเทศบาลตำบลป่าแดดออกตรวจสอบผู้ประกอบการจำหน่ายเครื่องเล่นฉีดน้ำในร้านค้าและห้างสรรพสินค้าในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่อย่างเช่นร้านเป่าเปานะคะซึ่งเป็นร้านจำหน่ายสินค้าปลีกและค้าส่งค่ะมีอุปกรณ์การเล่นน้ำรวมทั้งปืนฉีดน้ำหลากหลายขนาดจำหน่ายโดยได้ทำการสุ่มทดสอบมาตรฐานของปืนฉีดน้ำแรงดันน้ำว่ามีความปลอดภัยหรือไม่ค่ะ
นอกจากนี้ก็มีการติดตามเรื่องของสลากแสดงราคาสินค้าที่ต้องติดให้ชัดเจนนะครับไม่เอาเปรียบผู้บริโภค ซึ่งจากการตรวจสอบผู้ประกอบการให้ความร่วมมือ แล้วก็ไม่พบการกระทำผิดกฎหมาย ซึ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็เน้นย้ำเรื่องการเล่นน้ำปีนี้นะครับว่าต้องเล่นให้ปลอดภัย แล้วก็คงไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กันครับ
เล่นน้ำสงกรานต์เราก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมาเที่ยวสงกรานต์เชียงใหม่เนี่ยปลอดภัย นะครับ อันไหนที่มัน สุ่มเสี่ยงเช่น สาดน้ำแรงเกินไปปืนกระบอกน้ำที่ไม่ได้มาตรฐานอะไรต่างๆแล้วก็ไม่อยากให้ใช้นะครับ เราอยากให้รักษาประเพณีวัฒนธรรมเราอันดีงาม